สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ พี่รู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปคะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะค่ะก็คือแบบอย่างเช่น เมื่อ บรรพบุรุษอะค่ะอย่างเช่นนัก เพลงลูกทุ่งอะค่ะเดี๋ยวนี้หันมานุ่งน้อยนุ่งสั้นแบบโชว์แบบสัดส่วนมากเกินไปอะค่ะก็คือแบบ อยากให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้อะค่ะก็คือใส่ผ้าถุงใส่อะไรที่มันแบบปิดมิดชิดมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะพี่รู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปคะ
ค่ะ อ๋อพี่ว่ามันเปลี่ยนไปมันก็ถูกแล้วนะเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยเนาะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนมันก็เป็นไปได้อย่างงี้ใช่ปะแต่การที่มันเปลี่ยนอ่ะมันก็ไม่ควรจะลืม ไอ้เขาเรียกว่าอะไรแก่นของมันจริงๆอะว่าคือเปลี่ยนได้แต่ไม่ควรจะเกินจนทำให้มันดูแย่อะไรเงี้ย เออมันควรจะแบบมีจุดที่แบบ พอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคมันควรจะ รู้ด้วยตัวเองอะว่าอะไรทำแล้วดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ
พี่รู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปคะ
อ๋อก็รู้สึกไม่ค่อยดีครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ แต่ว่าเราต้องหัดรับสิ่งที่มันดีๆเข้าไว้ครับสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปทำตามครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปคะ
รู้สึกเป็นกังวลกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ยุคนี้โซเชียลมีเดียใช้กันเยอะวัฒนธรรมมันเคลื่อนขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปเร็วเยอะ เพราะการแพร่ของโซเชียลมีเดียก็เลยเป็นกังวลเรื่องของการพัฒนาวัฒนธรรมที่ไม่ดีจะกระจายได้เร็วขึ้น
อ๋อค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับครูที่อุตส่าห์มาช่วยสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ผมคิดว่าวัฒนธรรมนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะเพราะว่าคนไทยเราก็ต้องรักความเป็นไทยของความเป็นไทยครับ แต่เรารับต่างชาติมาเยอะมากเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะรบกวนถามข้อมูลอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนได้ไหมคะ เออคืออยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ <laughs> รู้สึกเสียดายค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่มีค่าต่อประเทศไทย แต่ว่าการที่วัฒนธรรมไทยโดนกลืนไปก็ทำให้แบบ คนไทยสูญเสียความเป็นชาติของเราไป ขอบคุณค่ะ
สาม สวัสดีค่ะ รบกวนถามคำถามเล็กๆน้อยๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คือเราอยากจะทราบว่าคุณรู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะนี้คะ
ก็รู้สึกเสียดายค่ะ เสียดายวัฒนธรรมไทยที่สวยๆงามๆของเราค่ะ ก็เห็นว่ามีแต่วัฒนธรรมตะวันตก ก็ ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คือหนูอยากจะเรียนถามคำถามอาจารย์สักหนึ่งคำถามจะได้ไหมคะ
ได้ครับ
คือหนูอยากรู้ว่าอาจารย์รู้สึกยังไงกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะนี้ค่ะ
ก็ต้องทำใจยอมรับนะครับเพราะว่าทุกอย่างในใดๆในโลกล้วนอนิจจังอะครับ เราจะต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้เราอยู่กับสังคมไทยให้ได้ครับก็ต้องทำใจยอมรับมันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่รู้สึกเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ว่า วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่งดงามนะคะ ควรแก่การอนุรักษ์ไว้สืบต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ